แสนดีเรียกไก่ดิ กุ๊กกุ๊ก เฮ้ย ไข่ซิลกี้แตก
อืม
ใคร
นี่ให้ดู
จริงๆคุณใส่เก้าอี้แล้วก็
อย่างนี้
ลมน้ำ มะยมหวานเลย
อืมไม่ต้องไม่ต้องพูด
หายไม่ทัน
ลูกโดดลูกโดด อืม นี่ กินใบมะม่วงอยู่
เมื่อเช้าไม่รู้ทำไมเอา
เก่ง
เอายอดมะกอกมา
อืมเก่ง เก่งมากอุตส่าห์หยอก
เอ๋
อืมหยอกคุณพ่อ
เอ๋
ไม่รู้ที่ฟัง
เอ๋
คน
กินนี้เลยเฟิร์สชิมเฟิร์สชิม
เอ๋ เกินอีกแก
เอ้าทำมันสิ ตึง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  โอ้อายมากอายมาก
อาย เฮ้ย
อ้าวแซนดี้ขยาว ตึงตึงตึง
อ้าวยิงเซอร์เลย
เล่นอันนี้ คอนเสิร์ตจบแล้ว
เอ้า เสกพ่อคุณแล้วเสกพ่อคุณแล้ว
อ้าวเสกพระคุณเสกพระคุณ ซ่า
ชอบใจชอบใจ
หัวเราะแฮ่แฮ่แฮ่ เสียงหัวเราะแสนดี
อ่ะเสกพระคุณเลยเสกพระคุณเสกพระคุณ ซ่า อ้าวอ้าวอ้าว
ปะเทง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 เอาปะเทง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 